ว้ายเชือกขาด โอ้ยสะดุ้งเลย โอ้ เรือโป๊ะถ่วงน้ำท่านผู้ชม ไปน้ำเกือบเต็มลำเลย โอ้ฝูงนกแตกตื่น ว่าเรือโป๊ะมันมาใกล้ตลิ่งมากเกินไป ท่านผู้ชมดูดิใกล้แพ แต่มันใกล้แพ เดี๋ยวเรือตรงท้ายต้องดึงอย่างหนักเลย หัวเรือลากด้านหน้าเบนไปทางนู้นแล้วนะคะ หาแล้วเสียงเรือตรงท้ายดึงแล้ว โอ้พี่ดึงไปดึงไปโบกโบกโบก อ่าเรือตรงท้าย เห็นแล้วว่ามันใกล้ตลิ่งโอ้โห เป็นไงล่ะบอกแล้วเดี๋ยวก็ต้องดึง โอ้ฟันหูเวียงเลยเรือตรงท้ายเอาโหเร่งอย่างเต็มที่ มันใกล้ตลิ่งแต่ว่ามันไม่โดนหรอกแต่มันก็ใกล้อ่ะ <laughs> มันก็ใกล้ท่านผู้ชม เรือโป๊ะใต้น้ำเยอะเดี๋ยวมาดูเรือตรงท้าย กระชากออกไปแล้วนะ ว้ายเชือกขาดโอ้ยสะดุ้งเลย โอ้เชือกขาดท่านผู้ชมเรือตรงท้ายเชือกขาด เรือลำใหญ่ด้วย ต้องรีบมาเอาเชือกใหม่หมูพี่สลังทำงานไวมากเตรียมเชือกสำรองไว้เลยทำไว้ใหม่แล้วเส้นหนึ่งเอาไปรับแล้วนะคะ โอ้โหเก่งมากเลยพี่สลัง พี่สลังเก่งมาก โยนเชือกให้แล้ว โอ้โห ทำงานอย่างคล่องแคล่วว่องไวต้องบอกแล้วเห็นไหม เรือโป๊ะมันเอียงด้วยเรือโป๊ะเอียงด้วยท่านผู้ชมน้ำมันโค้ง รับเชือกเป็นที่เรียบร้อยพี่สลังก็พันใหญ่เลย รีบพันเชือกกับหลักนะคะ หลักผูกเชือกอย่างว่องไว โอ้โหสะดุ้งเลยค่ะ สะดวกมาเจอของจริงได้ดีอยุธยานะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา